ไหม ที่สุดโอ้โห นะฮะวันนี้มากับสูทม่วงเป็นไงครับวันนี้
มาแบบเซ็กซี่เซ็กซี่นิดนึงนะวันนี้
นิดนึงเนาะ ใส่เดี๋ยวก่อนฮะใส่สูทไม่ผูกไทแต่ใส่ใจแล้วผูกพันนะฮะ
โอ้ยนึกว่าจะไม่เหลือมุกให้โดนแล้วนะ
เหลือ นะฮะ
ครับผม
ยังได้อยู่ยังได้อยู่นะฮะ ครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันดีกว่าฮะออกัสครับนี่เลยโจจิคอลลาเจนรสชาติที่ใช่อร่อยต้องลอง
ครับผม ครับผม
เป็นยังไงบ้างฮะแนะนำนิดหนึ่ง
ครับก็โจจิคอลลาเจนครับผมก็ก่อนอื่นเลยก็คือจะบอกว่าดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมงานกับทางโจจิแล้วก็ EVEANDBOY วันนี้นะทำให้ผมได้มาเจอทุกคนได้มาร้องเพลงให้ทุกคนฟัง
ครับผม
แล้วก็
ครับ
จะมาแนะนำสินค้าอาหารเสริมแบบคอลลาเจนดีๆ ให้ทุกคนได้ลองด้วยใช่
แบบชงดื่มง่ายด้วยสะดวกด้วย
ใช่ครับ
นะฮะมาเขามีทั้งหมดกี่สูตรอะไรยังไงบ้างฮะ
ก็มี3สูตรนะครับแบบชงดื่มทั้ง3สูตรเลยแล้วก็อันนี้เป็นซองข้างนอกแล้วก็ข้างในเนี่ยจะมีซองข้างในอีกประมาณมีเป็นร้อยๆซองอยู่ข้างในนี้
โอ้ เดี๋ยวนะจริงเหรอคุณนี่ตกใจนะเนี่ยถึงเหรอตกใจเลยนึกว่าจริง
ผมล้อเล่น ผมล้อเล่น มีหลายซองเลยในนี้
<laughs> หลายซองหลายซองอยู่
ใช่ซึ่ง
ครับ <laughs> สามารถทานได้ทั้งปีอะไรแบบนี้
จะบอกว่าเขามีให้เยอะไง
ครับ
แล้วก็อันนี้เป็นกลูต้าคอลลาเจนนะครับใช่ช่วยกระชับรูขุมขนแล้วก็ปรับสมดุลลำไส้ครับผมใช่
กลูต้าคอลลาเจนนะฮะ บูสผิวสว่างใส
ใช่ครับ
กระชับรูขุมขนเนาะแล้วก็ปรับสมดุลลำไส้
คือ ใช่ครับจะบอกว่าที่ทุกคนพูดมาเนี่ยจะเป็นแบบจะเป็นสวยออร่าจากภายนอกเนาะของกันเนี่ยเป็นคอลลาเจนที่ช่วยเสริมจากภายใน
ดูแลจากภายในเลย
ครับ สู่ภายนอก
แล้วก็จะดูดีสู่ภายนอกด้วย
ใช่ใช่นี่ก็เป็นสูตรแรกนะครับในสูตรที่2เป็น
ครับ
ไวต้าซีคอลลาเจนครับ
ครับซองสีส้มเนาะ
ก็ ใช่ครับเสริมภูมิคุ้มกันแล้วก็ห่างไกลสิว
คือถ้าทานสูตรนี้ซองสีส้มที่เป็นไวต้าซีคอลลาเจนพลัสเราจะมีภูมิคุ้มกัน
ใช่ ใช่ ใช่
ใช่ไหมฮะถ้าเราทานแล้วเนี่ยเรามีภูมิต้านทานแต่ไม่มีภูมิต้านเธอที่ทำยังไงฮะ
ครับ โอ้ย สงสัยต้องรับไปอีกสูตรนี้ผมด้วย
ครับผมมาต่อที่สูตรสีม่วงเลยเชิญฮะ
แล้วผมก็สุดท้ายนะครับเป็น
ครับ
astaxanthin Q10 Plus นะครับเป็นสูตร Mixed Berry ครับผมก็ชะลอวัยครับผมช่วยลดเลือนริ้วรอยใช่จริงๆ 3สูตรเนี่ยเสริมให้สุขภาพผิวดีแหละแต่ว่าจะเด่นในคนละด้าน
ครับ อ๋อ คนละด้านคนละแบบกันเนาะแต่ว่าจริงๆอย่างที่ออกัสบอกเราต้องดูแลตั้งแต่ภายในนะเป็นสิ่งสำคัญมากแล้ววิธีการมันยังไงฮะฉีกซอง
ใช่ ใช่ครับใช่ ใช่ ฉีกซอง
ละลายกับน้ำได้เลยดื่ม
ได้เลยใช่ครับแล้วก็รสชาติ
เห็นบอกว่าทานง่ายมาก
ไม่คาวด้วยรสชาติแบบอร่อยก็ได้ลองชิมก็ทั้ง3สูตรเลยใช่รสชาติอร่อยมากครับใช่
เพราะฉะนั้นคือถ้าใครที่แบบว่ากังวลจะมีกลิ่นคาวหรือเปล่านี่คือมั่นใจได้
ไม่มีเลย
ทานง่ายมากนะครับจริงๆไม่ได้แบบผสมแค่น้ำดื่มเดียวนะจะเป็นเครื่องดื่มอื่นๆก็ได้
ใช่ ครับใช่ครับแล้วก็
เนาะมันก็ทำให้เราแบบ
รู้สึกว่ามัน
อร่อยง่ายขึ้น
เหมาะสำหรับคนสมัยนี้ที่แบบว่าไม่ค่อยมีเวลาดูแลตัวเองครับผมอย่างกัสเนี่ยก็แบบถ่ายละครจริงๆก็เป็นสาย healthy เลยแหละ
ครับผม
แต่ว่าด้วยความที่เราถ่ายละครมีงานเยอะชีวิตแบบเร่งรีบอะไรเงี้ยก็ได้ทางโจจิคอลลาเจนเนี่ยที่ช่วยเสริมสร้างร่างกาย
เนาะเพราะสามารถแบบพกติดตัวไปได้ทุกที่นะ
ใช่ ใช่ใช่
เนาะอยากจะทานเมื่อไหร่แล้วก็หยิบขึ้นมาฉีกซองเทใส่น้ำ
ครับก็สุขภาพดีได้เลย ใช่
ง่ายมากครับอันนี้คือโจจิคอลลาเจนรสชาติที่ใช่อร่อยต้องลอง